เรื่องเทศกาลกินเจกันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกันแล้วหลายจังหวัดก็จัดเทศกาลกินเจกันอย่างคึกคักนะครับ ไปที่ภูเก็ตครับ พิธียกเสาโกเต้งหรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้ง เก้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ลานพิธีกรรมศาลเจ้าจุ้ยตุยเต้าโบเก้งอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้ง หรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้ง เก้า นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ข้าราชการและประชาชนชาวภูเก็ตต่างสวมใส่ชุดขาวเข้าร่วมพิธีกันจำนวนมากนะครับ ประเพณีถือศีลกินผักเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวภูเก็ต ซึ่งได้ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับ ส่วนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเนี่ยจะมีพิธีแห่อิ้วเก้งหรือว่าแห่พระรอบเมืองครับ เริ่มตั้งแต่ศาลเจ้าหุ่นจงอามไปรอบเมือง แล้วก็จะมีม้าทรงรวมแสดงปาฏิหาริย์ในขบวนด้วยครับ ส่วนชาวไทยเชื้อสายจีนที่จังหวัดกระบี่และผู้ศรัทธาจำนวนมากของศาลเจ้าเช่งจุ้ยจ้อซูกงนะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดกระบี่ อายุกว่า เจ็ดสิบห้า ปีร่วมประกอบพิธีรับอัญเชิญเทพเจ้าที่บริเวณชายหาดนพรัตน์ธาราครับ เป็นการประกาศเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปีนี้นะครับ โดยช่วงเย็นเนี่ยได้มีการประกอบพิธียกเสาโกเต็ง ซึ่งเป็นไผ่ตรงสูงตระหง่านปักหน้าศาลเจ้าครับ เพื่อที่จะอัญเชิญตะเกียงไฟเทวดาทั้งเก้าเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสา เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มประเพณีถือศีลกินเจครับ ไปต่อกันที่จังหวัดตรังนะครับ ที่ศาลเจ้าพ่อหมื่นราม เขตเทศบาลนครตรัง อำเภอเมืองตรังได้มีการจัดพิธีจุดไฟพระฤกษ์เชิญตะเกียงน้ำมันขึ้นเสาโกเต็งครับ เพื่อที่จะรับพระยออ๋องฮ่องเต้ และพระกิวอ๋องไต่เตครับ เพื่อร่วมถือศีลกินเจกันนะครับ ผู้ที่ไปเข้าร่วมเนี่ยพร้อมใจกันสวมชุดสีขาว เดินทางไปร่วมพิธีกันอย่างหนาตาครับ พิธีเชิญตะเกียงเก้าดวงขึ้นสู่ยอดเสา เป็นเต็งโกนี้นะครับ เป็นความเชื่อกันว่าหมายถึงดวงดาวทั้งเก้าดวงในระบบสุริยะจักรวาลครับ ที่จะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์โลกนะครับ เริ่มต้นกันด้วยการอัญเชิญองค์พระมาประทับม้าร่างทรง แล้วหลังจากนั้นก็ปิดไฟประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เพื่อที่จะอัญเชิญตะเกียงจำนวนเก้าดวงขึ้นสู่ยอดเสา จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีเนี่ยได้มีการจุดประทัดรับพระ แล้วจึงเปิดไฟฟ้าภายในศาลเจ้าครับสำหรับการแขวนตะเกียงทั้ง เก้า ดวงนั้นนะครับ คืนแรกเนี่ยเขาจะชักขึ้นอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนักนะครับ แล้วก็จะเพิ่มความสูงของระดับหนึ่งรอบเชือกขึ้นทุกวัน จนถึงระดับสูงสุดในวันสุดท้ายครับ ส่วนที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานก็เปิดงานเทศกาลกินเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดกันแบบเรียบง่ายครับ จัดขบวนแห่อัญเชิญกิ้วอ้วงฮุกโจ้และพระโพธิสัตว์มาประดิษฐานเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลกินเจปีนี้ครับ หลังจากที่เขาไม่ได้จัดกันมานานมากกว่า สอง ปีจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่บริเวณหน้าโรงเจมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาก็มีการเปิดถนนอาหารเจกันครับ ให้เลือกรับประทานกันจำนวนมาก ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่ร่วมกินเจในปีนี้ไปซื้อหากันไปรับประทานนะครับ แล้วก็ยังได้เปิดโรงทานให้ประชาชนได้รับประทานกันฟรีด้วยครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ไปจนถึงวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ พร้อมกับเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะบริจาคช่วยเหลือโรงทาน ก็สามารถบริจาคได้ครับ ส่วนที่ศาลเจ้าเทียนซือเกงนะครับ ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา บรรดาม้าทรงและศิษยานุศิษย์ศาลเจ้าเทียนซือเกงก็ร่วมพิธีต่อเสาโกเต็ง โดยนำต้นไม้ไผ่เนี่ยติดธงสีเหลืองความยาว เก้า เมตรครับ มาต่อกับเสาที่มีความยาว เก้า เมตร เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการยกเสาขึ้นตั้งข้างศาลในช่วงค่ำวันนี้นะครับ เสาโกเต็งเนี่ยถือว่าเป็นเสาธงสัญลักษณ์ของการเริ่มเทศกาลถือศีลกินเจครับ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะเนี่ยหลายคนก็ล้างท้องรอตั้งแต่เมื่อวานมื้อเย็นวันอาทิตย์แล้วนะคะวันนี้
อ่า ครับ
ครับ
ก็เริ่มอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับและในช่วงเทศ